ค่ะมาดูเรื่องของน้ำมันปาล์มกันบ้างนะคะ เพราะว่าในรายการเชื่อมั่นเมื่อเช้านี้ นอกจากจะยืนยันไทยไม่เสียดินแดนแล้วก็ยังพูดเรื่องของน้ำมันปาล์มว่าภายในสองวันนี้นะคะ ประชาชนคนไทยทุกคนจะมีน้ำมันปาล์มใช้อย่างทั่วถึงค่ะ โดยบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ น้ำมันปาล์มขวดสีชมพูเนี่ยจะกระจายไปถึงมือประชาชนทั่วประเทศ แล้วก็จำหน่ายในราคา สี่สิบเจ็ด บาทต่อขวด เพราะฉะนั้นนายกเขาบอกว่าประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนก ไม่ต้องไปซื้อกักตุน เพราะว่าตอนนี้แนวโน้มสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้ว ผลผลิตปาล์มเริ่มมีมากขึ้นใกล้กับสู่ภาวะปกติ และรัฐบาลจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งในวันที่ แปด มีนาคมนี้ ถ้าพี่น้องจำกันได้ก่อนหน้านายกจะออกมายืนยันว่าภายใน สอง วันจะมีน้ำมันปาล์มใช้ ก่อนหน้านี้แม่นมนายกรองนายกสุเทพที่เขาไปดูเรื่องน้ำมันปาล์มความมั่นคงของชาตินะคะ เขาก็ออกมาประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่าภายใน สาม วัน พี่น้องประชาชนคนไทยจะมีน้ำมันปาล์มใช้ ซึ่งก็เป็นไปตามคำพูดของเขาจริงๆ น้ำมันปาล์มเนรมิตออกมาเหมือนเสกได้ อยู่ตามเชลฟ์ให้ไปเลือกซื้อกันได้ เพียงแต่ว่าจำนวนอาจจะยังไม่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เรื่องของการกักตุนน้ำมันนั้นก็น่าจะมีส่วนจริง เพราะว่าถ้าไม่กักตุนแล้วจะมีเหมือนปาฏิหาริย์ออกมาได้ยังไงเป็นจำนวนมากขนาดนี้
มันก็คงจะเหมือนกับกรณีที่โสพลซาลัมของงบไปสูงๆ แล้วก็ลดงบประมาณเองได้ในพริบตานั่นแหละพี่น้อง กรณีเดียวกันเหมือนเหมือนกันนะ นอกจากนี้รัฐบาลกำลังเร่งแก้ปัญหาสินค้าราคาแพงด้วย นายกบอกว่าถือเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในส่วนของประเทศไทยเตรียมพิจารณาปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีกรอบ ตามมาตรการเพิ่มรายได้ของประชาชนรับมือค่าครองชีพที่สูงขึ้น ซึ่งมีปัจจัยหลักมาจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้น จากปัญหาในตะวันออกกลาง ยืนยันด้วยว่ารัฐบาลจะใช้กองทุนน้ำมันตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละ สามสิบ บาท และตรึงราคาก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี เอาไว้ก่อนค่ะอ่า อันนี้มีเสียงนายกรัฐมนตรีไหมไปฟังกันสักหน่อยค่ะ
เรากำลังจะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับโดยจะไม่มีการขึ้นราคาจาก สี่สิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็จะมีปริมาณเพียงพอนะครับผมเห็นใจและก็เข้าใจในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับและก็จะเร่งติดตามกำกับควบคู่ไปกับท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีในกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับว่ามาตรการนี้จะทำให้มีน้ำมันพืชไปถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ขาดแคลนในราคาซึ่งเรายังตรึงไว้ที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาทนะครับนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นในส่วนของน้ำมันปาล์มและก็น้ำมันพืช ซึ่งอยากจะขอเรียนนะครับว่าปัญหาเรื่องของข้าวของแพงกำลังเป็นปัญหาใหญ่ไม่เฉพาะในประเทศไทยแต่ว่าถือว่าเป็นปรากฏการณ์ซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นนะครับจากหลายปัจจัยด้วยกันนะครับแต่ว่ารัฐบาลก็ยังยืนยันที่จะตรึงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ไม่ให้เกินลิตรละ สามสิบ บาทนะครับและก็ยังจะดำเนินการในลักษณะนี้อยู่
ค่ะ นายกก็ยังชี้แจงความคืบหน้าการปฏิรูปประเทศไทยตามโครงการประกันสังคมไทยเข้มแข็งที่จะสร้างระบบคุ้มครองและหลักประกันทางสังคมให้กับแรงงานนอกระบบนะคะคาดหวังว่าช่วงแรกจะมีแรงงานเข้าระบบ สามถึงสี่ แสนคนส่วนโครงการสินเชื่อเข้มแข็งที่ปล่อยกู้ให้ผู้ประกอบการอาชีพอิสระวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่หาบเร่แผงลอยผ่านสถาบันการเงินของรัฐวงเงินรวม ห้าพัน ล้านบาทในเขตกรุงเทพมหานครได้เริ่มดำเนินการตามกรอบเวลาที่กำหนดเอาไว้แล้วขณะนี้กำลังกระจายไปยังกลุ่มเป้าหมายในต่างจังหวัดค่ะ
ค่ะทำไมนายกรัฐมนตรีถึงกล้าพูดว่าสองวันมีน้ำมันปาล์มใช้ทำไมรองนายกสุเทพถึงกล้าพูดว่าสามวันจะมีน้ำมันใช้เพราะว่าพี่น้องคะในช่วงเดือนหน้าเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปผลผลิตปาล์มของเกษตรกรจะออกสู่ตลาดค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่รีบปล่อยสิ่งที่เขากักตุนเอาไว้เขาก็จะไม่ได้กำไรไม่ได้ราคาที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขาต้องปล่อยของที่เขากักตุนออกมาค่ะ
อืมนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากนักข่าวสายเศรษฐกิจโดยตรงเลยนะพี่น้องนะขุดลึกเจาะลึกเลยทีเดียวขณะที่นายกรัฐมนตรีเองเนี่ยนะเขาไม่ได้บอกแบบนั้นพี่กุ้ง
ค่ะ
เขาก็ มีการอ้างเหตุผลต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของราคาแพงเนี่ยนะคะถ้าไปที่สถาบันพระปกเกล้าศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเมื่อวานนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ไปเป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อการเมืองการบริหารเศรษฐกิจไทยนะถึงเรื่องของน้ำมันปาล์มเนี่ยนะคะนายกบอกว่าไม่ขอตอบว่าปัญหาน้ำมันปาล์มมีการทุจริตหรือกักตุนสินค้าหรือไม่ขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นคนตอบแทนแต่เหตุที่เกิดปัญหาเพราะปลายปีที่แล้วน้ำมันพืชขวดละสามสิบแปดบาทอยู่บนสมมติฐานว่าปาล์มสดกิโลกรัมละสามบาทปรากฏว่าหลังเกิดภัยธรรมชาติราคาปาล์มสดพุ่งไปกิโลกรัมละ ห้าถึงหก บาทบางช่วงขึ้นมา เก้าถึงสิบเอ็ด บาทผู้ประกอบการบอกว่าอั้นไม่ได้ขอขึ้นราคาไปที่ขวดละสี่สิบเจ็ดบาทเอกชนก็อ้างยังขาดทุนอยู่แม้จะมีการอนุมัติให้นำเข้าน้ำมันปาล์มดิบ สามหมื่น ตันภาคเอกชนยังไม่มีแรงจูงใจที่จะผลิตในวันนี้เอกชนขอให้ขึ้นราคาไปที่ขวดละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทด้วยซ้ำถ้ารัฐบาลยอมให้ขึ้นราคาตามที่ภาคเอกชนขอก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นและไม่รู้ว่าเมื่อถึงเวลาที่ปัญหาคลี่คลายจะยอมลดราคาลงมาด้วยหรือไม่นี่เป็นคำตอบจากนายกรัฐมนตรีนะพี่น้อง เป็นคำตอบที่ตอบไม่หมดนายกให้เหตุผลว่าที่ราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าราคาปาล์มสดพุ่งขึ้นแต่หลีกเลี่ยงที่จะตอบปัญหาเรื่องของการกักตุนนะหลีกเลี่ยงที่จะตอบคำหาอ่าเรียกหลีกเลี่ยงที่จะตอบคำถามเรื่องของการกักตุนนายกบอกว่า ปาล์มสดเนี่ยมันพุ่งขึ้นนะมันราคาพุ่งขึ้นก็เลยทำให้น้ำมันปาล์มนะแพง ก็ถามนายกกลับไปสิพี่น้องถามกลับไปสิจากการสำรวจผลผลิตปาล์มเนี่ยต่อให้มีภัยธรรมชาติเกิดขึ้น ในส่วนของผลผลิตปาล์มปีนี้เนี่ยมันสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วแทบจะเป็น slope แบบตั้งชันเลยใช่ไหมพี่น้อง เมื่อผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นมามากขึ้นเนี่ยทำไมราคามันถึงแพงขึ้นล่ะนะทำไมมันถึงแพงขึ้นถ้าผลผลิตมากขึ้นราคามันต้องถูกลงใช่ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของอุปสงค์อุปทานใช่ไหม แต่นี่ผลผลิตมากขึ้นราคากลับมากขึ้นด้วยถ้าไม่มีคนกักตุนแล้วมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรล่ะพี่น้อง
เรื่องของน้ำมันปาล์มเนี่ยนะคะ มาดูบทความของ Post Today นิดหนึ่งที่เขาเขียนถึงเรื่องนี้เอาไว้นะคะ ว่านายกรัฐมนตรีนั้นเป็นเจ้าของวลีเด็ด ประชาชนต้องมาก่อน ซึ่งผู้เขียนบทความนี้บอกว่ามาก่อนจริงๆครับ แต่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับก่อนนักการเมืองค่ะ และเขาบอกว่าการแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มของรัฐบาลชุดนี้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมามันน่าด่าให้จนเอาต้องเอาหน้ามุดดิน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะด่ายังไง เพราะว่าหน้าด้านหน้าทนกันเหลือเกิน มีอย่างที่ไหนรู้ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นอน แทนที่จะเร่งรีบตัดไฟแต่ต้นลมไม่ทำค่ะ แต่ว่าปล่อยให้ปัญหานั้นขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะคะ ที่ประชาชนชาวบ้านและรวมถึงพี่น้องพันธมิตรของเราจะตั้งข้อสังเกตว่าบนความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาน้ำมันปาล์มแพงและขาดแคลนครั้งนี้ จะมีนักการเมืองได้ประโยชน์ เพราะเขาบอกว่าที่นั่งหน้าสลอนกันในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ รวมทั้งบรรดาสสทั้งหลาย ใครมีสวนปาล์มเป็นพันเป็นหมื่นไร่ ใครมีธุรกิจโรงสกัดโรงกลั่น และใครบ้างที่ได้ประโยชน์จากความเดือดร้อนของประชาชนคราวนี้มีคนเคยเปรียบเปยให้ฟังนะคะว่าเมื่อไหร่ที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลให้ระวังปาล์มจะขาดแคลนเพื่อขอขึ้นราคา แต่เมื่อใดที่ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านปาล์มจะล้นตลาดจนราคาตก และรัฐบาลต้องเข้าแทรกแซงค่ะ
อืมนะก็เป็นบทความวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันปาล์มนะพี่น้องตอนนี้ไม่เฉพาะแต่ต้องรับมือกับราคาน้ำมันปาล์มที่สูงขึ้นนะต้องรับมือกับน้ำมันถั่วเหลืองที่เตรียมจะปรับขึ้นด้วยนะคะทั้งผู้ประกอบการน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยจะไปขอกรมการค้าภายในขอขึ้นราคาน้ำมันถั่วเหลืองด้วยเขาบอกว่าถั่วเหลืองขึ้นราคาก็เลยจะขึ้นตามไปด้วยนะพี่น้องก็ทำใจเถอะอยู่ประเทศไทยทั้งน้ำมันรถน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองขึ้นกันเป็นหน้ากระดานทีเดียวนะพี่น้องต่อไปก็ ตามหลักคุณชวนแล้วกัน กินผักต้ม กินอะไรต้มไป ไม่ต้องไปกินอะไรที่มันทอดทอดปิ้งปิ้งย่างย่างอะนะพี่น้อง เป็นการแก้ปัญหาแบบมัดมือชกเนี่ยแหละพี่น้องนะ ก็ช่วยๆกันไปก่อน
ค่ะแต่ว่า